เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงหยกนกพงศกรเด้อครับผม
น้องอ๊ะอาย นะครับ บ้านฮักน้องอ๊ะอายบ้านฮักพ่อจ๋าลูกจ๋าครับ
ครับผมขออนุญาตปักหมุดลิงก์ขายบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้องครับผมตอนนี้พอๆก็บาวเบิร์ดนครินทร์ครับผม
วันนี้เดินทางมาจากศรีสะเกษในเมื่อหลายพี่น้องมาจากสุรินทร์ พี่น้องมาจากอุบลราชธานีมากำลังใจนะครับ
อยู่บริเวณหน้างานนะครับผมที่วัดบ้านเดื่อนะครับผมตำบลผือใหญ่
ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ
ประชาสัมพันธ์ถึง ผู้ที่เอามอเตอร์ไซค์ไว้ข้างในนะครับเด้อ
ตอนนี้ผู้จัดการใหญ่นะครับลุงใหญ่จ๋านะครับผมกำลัง
ผู้ที่เอามอเตอร์ไซค์ไว้ข้างในวัดนะครับ
ทักทายพูดคุยพี่น้องหน้าเวทีอยู่พี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
นะครับที่เป็นมอเตอร์ไซค์สัญจรเอาออกไปข้างนอกข้างนอกเพื่อสถานที่มันแคบนะครับ
นี่ครับผม
สถานที่แคบให้เอามอเตอร์ไซค์ออกไปด้านนอกนะครับหรือว่าจะให้ผมผมจงซอยบอ
กำลังติดตั้งระบบต่างๆนะครับพี่น้องขออภัยครับผมเกิด
ครับ
เหตุสุดวิสัยนิดหน่อยครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่สักครู่นะฮะรถน้ำแข็งนะครับรถน้ำแข็งนะครับท่านไหนก็ท่านไหนน้ำแข็งเปล่านะครับพ่อค้าเด้อ
ครับผม
น้องเดียได้น้ำแข็งหรือยังลูกโอเคแล้วใช่ไหม ครับแล้วก็เดี๋ยวน้ำแข็งลูกแล้วครับเดี๋ยวน้ำแข็งออกไป standby นอกๆนะครับ
สวัสดีจ้าบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับผม ชุ่มช่ำไต้เว้นพี่น้องมือนี้
ทีมงานสังกะสีเฮ้าเช็คระบบสังกะสีให้รอบวัดเลยนะครับเด้อ ครับผมเช็ครอบวัดเลยเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่สอหอนะครับ
กำลังเช็คระบบต่างๆนะครับพี่น้องผู้ใดบ้านเขากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อสามารถ
จากสุรินทร์วันนี้
กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วได้ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทไลฟ์สามวันนะครับแบบจุกๆกันไปเลยเด้อ
เจ้าหน้าที่สอหอ เต็มเครื่องแบบนะครับวันนี้จากสุรินทร์นะครับ
ทักทายพี่น้องสุหมองสุบอนครับผม
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่น้องนะครับตอนนี้มันทำเร็วครับวันนี้นะครับกำลังหกโมงครึ่งกว่าๆนะครับวันนี้ขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ถูบ้านเฮาเนาะนะครับหรือว่าลุงถูของคณะกรรมการวัดทุกท่านที่เปิดโอกาสให้หมอลำเสียงวิหคนะครับขอบคุณท่านสอทอปุ๊กนะครับหรือว่าลุงปุ๊กของผมนะครับ ที่เป็นผู้ประสานงานครับพ่อแขนะครับพ่อแขก็คือ เลขาเขื่องมาเดือนะครับเพิ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับเลขาเขื่องเป็นเจ้าภาพใหญ่เด้อนะครับเฝ้าของเมื่อวัดเด้อครับผู้เป็นเจ้าภาพนี่ <laughs> นะครับขอพูดหลายๆนะครับแล้วก็ที่ลืมอะไรครับ
ครับผม
ก็ทีมงานทุกท่านคณะกรรมการวัดทุกคนนะครับที่เปิดโอกาสให้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้มีโอกาสมาเปิดม่านทำการแสดงคือทั้งทั้งหลวงพ่อวานนะครับวัดบ้านเฮานี่พอมีหมอลำมาหลายปีพี่น้องครับ
ครับผม สวัสดีครับ ครับผมอยู่นี่ไม่มีหมอลำมาหลายปีแล้วครับพี่น้อง
นะครับตั้งแต่สุดท้ายกันที่ว่าแม่นว่าจะมาสีอย่างเดียวสมัยเด็กเหลืองเพ่งขาวตั้งแต่ดีตั้งแต่ต้นเพ่งไงเนาะ
ตอนนี้นะครับผมลูกๆเฮ้านะครับผม ทีมขนนะครับผมบ่ว่าจะเป็นทีมขนทีมจอทีมฉากทีมไฟแสงสีเสียงกำลังทดสอบระบบเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ อ่าแต่มีโอกาสมาเบิ่งผมน้อยๆนะครับนะครับวันนี้
ท่านเวลาแสดงแน่นอนพี่น้องสามทุ่มโดยประมาณครับผมสวัสดีครับลูกเบิร์ดสวัสดีครับผม
เลยว่ามาขอโอกาสอยากให้พี่น้องมาเบิ่งอยากเบิ่งน้องอาอายครับอยากเบิ่งนกพงศกรนะครับ
เป็นกำลังใจให้ทีมงาน คอนวอยทุกท่านขอบพระคุณนะครับผมแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีจ้าลูกเบิร์ดสวัสดีครับผม
เอฟซีทั้งตำบลพื้นหลายๆ นะครับ ไปให้ไปให้ใช่ผมกับพี่มาอยากเบิ่ง
ชุ่มฉ่ำอีกแล้วนะครับวันนี้แต่ว่าพี่น้องครับผม
อยากเอาเอาร้านมาให้เบิ่งบอลครับเอา
บ่เป็นอุปสรรคต่อการแสดงบนเวทีครับพี่น้องครับคืนนี้จัดเต็มแท้แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ
มือนี้เตรียมที่ไปหลายๆนะครับเตรียมที่ไปร้านสาวผมหลายๆครับมือนี้ อาอายมาแน่นอนครับตอนนี้
อ้ายมาแน่นอนครับวันนี้
อาอายเดินทางมาจากขึ้นรถแห่อยู่ที่อำเภอ อยุธยาวัดกาฬสินธุ์นะครับกำลังเดินทางมากครับพอนกนะครับ
ครับ ครับผม
นะครับเอากับวันนี้ครับบัตรบัตร ราคาพิเศษการกุศลนะครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
บัตรร้อยยี่สิบครับพี่น้อง
ผมเป็นไปสร้างกันว่าบัตรร้อยสี่สิบร้อยหกสิบเรื่องนองเด้อครับผมเก็บบัตรร้อยยี่สิบนะครับวันนี้ครับบัตรร้อยยี่สิบเก็บหกสิบผู้ใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
ร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ฝนหยุดแล้วครับผม เป็นไรเสียงหกครับผม
อันนี้ก็คือขอว่า
ตอนนี้พ่อจ๋าลูกจ๋ากำลังกำลังเดินทางมาเด้อพี่น้องเด้อเสียจากงานรถแห่อยู่ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม
ไอ้เรื่องต่อยอด นะครับผม มานี้กับเพื่อที่จะมา
กำลังเดินทางมาที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องคือนี่
ต่อ ความฝันของเทศบาลเฮาก็สานต่อ
พบพอกับหมอลำเสียงหกโนพงศกรครับพบพอกับพ่อจ๋าลูกจ๋าเด้อพี่น้องเด้อ
ความของหลวงพ่อเจ้าว่าการเพื่อสร้างอุโบสถไปแล้ว
พี่น้องโพธิ์ศรีสุวรรณครับอย่าลืมเด้อครับผมคืนนี้บัตรหน้างานเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม
เฮากับคอยสร้างคอยหาคอยแปลงไปนะครับผมที่เป็นกำลัง
ส่วนอีพอยแม่ท่านใดที่บ่สามารถเดินทางมาจอดถึงบริเวณหน้างานใดนะครับผมกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ส่วนหนึ่ง ที่จะ ทำเพื่อเฮา หาปัจจัยต่างๆมาซอยกัน
ซื้อบัตรจองตั๋วได้ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทรับชมแบบสามวันจุกๆไปเลยนะครับผม
ที่เฮาสร้างอุโบสถ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
บริเวณหลังหาดเฮาตอนนี้พี่น้อง
อาจจะเป็นความมองไม่มองใจว่าพี่น้องเข้าสู่ร่วมนะครับลูกหลานลูกตานะครับ
แม่เข้ากลุ่มแล้วค่ะจะได้ดูไหมเนาะสู้ๆด้วยจ้าขอบพระคุณนะครับผม
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับประมาณว่าทุ่มหนึ่งโดยประมาณนะครับเจ้าหน้าที่สหเจ้าหน้าที่ทหารนะครับจากใจมาก
ฝนหยุดแล้วครับพี่น้อง ฝนเศร้าแล้วครับผมสู้ๆครับขอบพระคุณพ่อฤทธิ์นะครับผมสวัสดีด้วยนะครับผม
บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในบริเวณวัด นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ
เป็นกำลังใจให้ย่าลูกนี้พ่อจ๋าลูกจ๋าน่ารัก
เปิดจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วเพื่อเขามาภายในบริเวณวัด
หรือทีมงานหมอลำเสียงหมกทุกคนขอบพระคุณนะครับผมตอนนี้ทีมขนเฮากะ
ก็ขอ ทางท่าน
ตากขนพี่น้องเอาขนออกมาตากแล้วนะครับผม
นะครับที่
รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมฝนตกอีกแล้วตีลูกแม่รอในกลุ่มเรานะคะเจอกันในกลุ่มนะครับผมฝนตกแต่ว่าฝนเซาแล้วนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้ก็รอเบิงสถานการณ์อยู่พี่น้องว่าจะมาอีกบอนะครับผม พักกันเบิงสภาพอากาศเรื่อยๆครับพี่น้องตอนนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วนะครับผมระบบระบบต่างๆกำลังทดสอบอยู่พี่น้องกำลังเช็คระบบใหม่อยู่นะครับ
สายชาร์จหน่อยสิ
กำลังเช็คระบบ
ลืมสายชาร์จที่บ้านเนี่ยแบตหมด
มีสายเดียวจ้ะตอน
อ๋อจ้าอ๋อจ้าอ๋อจ้า
มแต่มอด
มานานแล้วค่ะหลับค่ะเพิ่งตื่นค่ะ
เช็คสองสามสี่ห้าเช็ค one two
จ้ะ รอในกลุ่มเราจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมสวัสดีค่ะลูกวันนี้คอยปังๆมันๆบิ๊กแตกเด้อค่ะขอบพระคุณนะครับผมหลังเวทีมีหมอง
two
ยางบ่ล่ะบักละมีอยู่ครับผมนิดหน่อยครับแต่กสิมีขี้ตมเป็นจำนวนมากพี่น้อง
เช็คสองสามสี่ห้า เช็ค one two
มันเป็นเดินขี้ดินไหมพี่น้องเวลาถือฝนถึงอย่างมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผมแต่ว่าก็บ่เป็นอุปสรรคต่อการแสดงขึ้นนี่นะพี่น้องเนาะ
two
เจ้านายกาฝากพี่น้องครับผมกดไลค์กดแชร์กันละกันครับผมพี่น้องครับผมมื้อนี้มีกลุ่มปิดเด้อ พอเฝ้าซื้อบัตรเด้อครับพี่น้องครับผมราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทรับชมเหมาเหมาสามวันติดเลยเด้อพี่น้องครับผม
เช็คสองสามสี่ห้าเช็ค one two
แม่แม่รอในกลุ่มเหรอจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมเอาพระเอกป๋องตัวนี้พี่น้องพระเอกป๋องกำลังตากชวนอยู่พี่น้องนี่ โอเค
เช็คสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวพี่น้อง บริเวณหลังเวทีนะครับผม
เช็ค one
สวัสดีแม่นะครับผมแม่เป็นกำลังใจให้จ้าแม่ดูรถแห่พ่อจ๋าไลฟ์สดอยู่จ้าครับผมรอในกลุ่มเราจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผม
two
สุขๆแล้วลูกฝนดีครับจาแม่นครับผมฝนดีช่วงนี้พายุเขาเนาะพี่น้องเนาะจะในกับขอกำลังใจจากพี่น้องสมองสุบอลเด้อครับผมส่งมาให้พวกเฮาครับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงหมกโลโพสกอนเด้อครับผมคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านเดื่อนะครับตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมบัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้องพี่น้องศรีสะเกษครับพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงเด้อมาหาลูกหลานครับวันนี้อ้าวพ่ออ้วนครับผมสวัสดีครับผม
นี่ครับผมมาที่พี่น้องศรีสะเกษพี่น้อง อ่าบ้านเดืออำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
ครับ ครับ
มื้อนี้พี่น้องเข้ามาร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้องคุ้มปิดพร้อมนะครับผมอย่าลืมนะครับพี่น้อง
แมน ครับผม
ให้กำลังใจลูกหลานมานั่งเสียงมีหกทุกผู้ทุกทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม
นะครับมื้อนี้อยู่ที่ศรีสะเกษมื้ออื่นไปอุบลตลาดเจริญศรี
ครับ
บัตรร้อยแปดสิบเก้าบาทดูได้สามวัน
แมนครับผม
ถูกต้องไหมครับ
จิ้มเลี้ยงเลยนะครับตอนนี้ปักหมดแล้วเรียบร้อยครับครับผมเจอกันครับ
โอเคนะครับกับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องฝากทุกคนนะครับผมส่งมาลำด้วยเป็นของพี่น้องทุกคนทุกคนคร
ครั
บบ๊ายบายครับไปแต่งตัวกันไปกินคิวกัน
ับผมบ๊ายบายครับครับผมเขียนคิวก่อน นี่ตอนนี้มีตู่กำลัง กำลังเป็นผู้จัดการฮานพระด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับผมนี่
กำลังจัดชุดค่ะค่ะ
ครับผม
ดอนเมืองจะได้จะเลื่อนรุ่งเรือง
ครับผม
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทสามวันนะคะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
มี ใช่ครับ ครับ
กำลังใจพ่อจาลูกจาแล้วก็
ครับผม
บุคลากรของหมอลำเสียงหกพระเอกนางเอกทุกคนนักแสดงทุกคนด้วยค่ะ
ครับ ครับผมแม่แม่ทำมาอีหลามาบอนอมาแรง
มาค่ะกำลังเดินทางมาค่ะ
คร
ไปัรถแห่ตัวมื้อนี้
บผม วิ่งสองงานเลย
เป็นสาวผู้ไทยที่ใส่เสื้อสาวผู้ไทยกับพ่อจ๋า
สาวผู้ไทย ครับ
ค่ะ
ครับผมนี่ พบพออีหลาแท้พี่น้องครับตอนนี้กำลังเดินทางมาเนาะครับผมรถแห่ช่วงก็เป็นอยู่ที่อำเภอหน้ามนครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมตอนนี้กำลังเดินทางมาครับผมพี่น้องบ้านเดือคือนี่ครับ พบพอกันแทนแน่นอนครับผมกับพ่อจ๋าลูกจ๋าและกับทีมงานลูกหลานลำเสียงหมวกโลโพสกรสุขคนครับผมที่วัดบ้านเดื่อนะครับผมตำบลผือใหญ่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้พระเอกพระเอกพระเอกเฮากำลังหลังมาหลังไว้ที่ครับพี่น้อง อ่าสวัสดีพระเอกเบนตอนนี้สวัสดีครับเพิ่ม